แซ่บตานาย
Mm. Mm.
อืม Litt steik. Hvis um, vi får lov å lage mat, jeg skal lage stekt nudelen til dere.
Etterpå? Mm.
Mm.
Nei, på mandag. Mm, på mandag er det grønt i morgen, da.
Mm. Men
Espen, du har lov til å sånn.
ja, vi må vente.
Se på deg, det er en kniv.
Mm. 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 แซ่บคัก ก็กินต่อกันค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นวันเกิดของเพื่อนอยู่ที่ทำงานเนาะค่ะ เราก็เฮ็ดเค้กช็อกโกแลตค่ะ เลี้ยงเพื่อนฝูงในการทำงานค่ะ มาเบิ่งกันเลยหลังจากที่เฮ็ดช็อกโกแลตแล้วเนาะค่ะเนาะ พวกเพชรเพชรก็ได้เฮ็ดหมี่กะทิเลี้ยงเพื่อนๆที่ทำงานคือกันค่ะ พอเลิกงานมาแล้วเนาะค่ะเนาะ อาหารเย็นของเรานั่นก็คือตำบักถั่วค่ะ มาค่ะ มาชมคลิปกันเลยค่ะ
กินข้าวเที่ยงค่ะ นี่คือหมี่กะทิตามด้วยพริกเผ็ดๆ เอาเบิ่ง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 เฮ็ดให้เพื่อนร่วมงานค่ะ ทั้งเขาหยุดและก็วันเกิดนำพร้อม รวบทีเดียวจบข่าว ทีนี้ก็ตามด้วย Var det godt, dere?
Hva gjorde du på?
Jeg spiser thaimat.
Thaimat?
Ja, thaimat.
Jeg elsker ikke thaimat.
Mm. Det var godt. แซ่บตานาย
Mm. Mm.
อืม Litt steik. Hvis um, vi får lov å lage mat, jeg skal lage stekt nudelen til dere.
Etterpå?
อืม
Nei, på mandag. Mm, på mandag er det grønt i morgen, da.
อืม
Espen, du har lov til å sånn.
Ja. Vi må vente.
Se på deg, det er en kniv.
อืมอืมอืมแซ่บคักก็กินต่อกันค่ะ
หวัดดีค่ะ ได้เวลากินค่ะ อาหารมื้อนี้คืออิหยังรู้บ่คะตำถั่วค่ะตำถั่วที่เหลือเนาะค่ะ แล้วก็ไข่เจียวค่ะ กินง่ายๆค่ะ แล้วก็นี่เลยน้ำพริกนรก กินแล้วก็ไปลงนรกเนาะค่ะเนาะ น้ำพริกนรกของน้องแมมค่ะ น้องแมมเอามาฝากเนาะค่ะเนาะคำแรก อืมช่วงนี้กินแบบง่ายค่ะ เพราะว่าบ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ อืมแซ่บค่ะไข่เจียวร้อนๆกับน้ำพริกนรกพอเอายัดเข้าปากมันก็สิขึ้นสวรรค์ <laughs> ตำถั่วสองมื้อแล้ว ยังแซ่บคือเก่าค่ะ อัดใส่ตู้เย็นเด้อค่ะ อืมกินง่ายอยู่ง่ายเพื่อชีวิตที่ดีของของตัวเราเนาะค่ะ ยึดติดนักมันก็ไม่ดี แต่ที่แน่ๆอิหยังก็ตามขอให้กินอาหารอีสาน <laughs> กินเสร็จแล้วลุยงานบ้านนะคะ ไปในเมืองกับไกลกันนะนะ
Kim.
คิมไม่ทำงานเหรอ
Nein.
อืม ถ้ามีหน่อไม้สดกับใบยะนางเอามาให้หมาด้วยนะ
Mhm.
อืม กับใบกุ้ยช่ายจะทำหมกหน่อไม้ให้กิน
Du må sende melding.
ฮะ
Sende melding.
ทำไมต้องส่งเมล
Og jeg kommer ikke til å huske det.
หน่อไม้ใบยะนาง
Bare send melding!
ใบกุ้ยช่าย อ๋ออร่อย
เบิ่งเบิ่งค่ะ อืม
ค่ะคลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิ่งว่าพี่เพชรสิพาไปเฮ็ดอิหยังไปกินหรือไปเฮ็ดเนาะค่ะ หรือไปเที่ยว คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ